ในเพลงผิด ในเวลานั้นน่ะหนูก็อยู่ข้างๆพี่เสมอพี่เห็นไหมคะ
Welcome to หมอลำใจเกินร้อย โอ้ อันได้ค่ายได้ออกไปเนาะจ้าหมอลำใหม่
ฮะ
พี่อยากนอนอีกสักตื่นไหมคะ
เดี๋ยวจะบอกว่าเนี่ย
ยินดีต้อนรับบีปารวีค่ะกลับสู่เวทีหมอลำใจเกินร้อย
ไม่ ไม่ได้อยากบอกอะไรนอกจากว่า
หลังจากที่พักไป
ตอนนี้ก็เป็นทุกอย่างเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นภรรยาเป็นทุกๆอย่างให้พี่แล้วก็สบายใจได้ไม่ต้องห่วงอะไรคืออย่างน้อยก็ยังมีหนูอยู่ข้างๆ
ตัวพักไปจักปีก็คือ สองปีบ่ สองปี นะคะ ตามภาระตามหน้าที่ วันนี้เขากลับมาแล้ว
ใช่ หมอลำใจเกินร้อยบ่ได้มีแค่บอยศิริชัยกับลูกน้องสู่อยู่คนเดียวมีแอนอรดีอยู่ข้างๆ
ว้าย ว่าแม่จะเอามาให้นักร้อง
พักก่อน
อยู่ค่ะ
เออ บีปารวีกลับมาแล้วค่ะ
แล้วก็เข้ามา เพื่อที่แบบว่าเออ
พร้อมสังกัดในฤดูกาลที่เก้าแน่นอน
เพื่อหวังว่าสิแบบ สืบสานวัฒนธรรมอีหลีพี่น้องแล้วก็อยากให้
เมื่อนี้ปิดวงแล้วก็มาขึ้นห้านพี่น้อง
อยากให้คนรุ่นใหม่ได้รู้จักคำว่าหมอลำหลาย
อยู่บ่ไก่บ่ไก่เด้เราอยู่กาฬสินธุ์นี่
ตื่นเต้น
ขึ้น นะคะวันนี้ขอบพระคุณแฟนคลับ
จังบ่เคยขึ้นห้างเนี่ยล่ะ
ที่มาให้กำลังใจและก็ที่สำคัญขอบคุณน้องๆนิวเจนรุ่นใหม่ของ
อันศิลปินนั่นมีไผมานำคาเมื่อนี่
ศิลปินเดียวค่ะ
พวกเราโดยเฉพาะมมสที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ย
ศิลปินเดียวก็คือมาคนเดียว
มาคนเดียว
สนับสนุนเราซื้อบัตรเข้ามาดู
แน่นอนโพดมาคนเดียววะนี่แหม่
เข้ามาให้กำลังใจเรานะคะ
เดี๋ยวลูกมานั่งกะย่านนั่น
เอกหมอลำนี่มาให้กำลัง
มาลองเพลงน้ำบัก
เออ
ใจเบิดเอกเลย
สลอด
เออฉันขึ้นฮอด
บ่ได้มาสาขาเลยพี่น้อง
มันยังแข็งแรง
มาลองเพลง
เรียน
ดีบ่
เนี่ย
เรียนจบ
ยัง
นี่
แล้วมาอยู่น้ำพอ
แข็งแรงดีมันบ่
นี่คือคนรุ่นใหม่
เด้อ
มีลูกสี่
เพิ่นสิมาสืบสานวัฒนธรรมหมอลำบ่ได้อยากให้
ลูกสิ บ่มึนคือกันนะติ
ลูกสี่ตัว
ทิมว่างปะละเลย
ไอ้สลอนเราได้ยินเสียงแม่เราบ่ได้เด้
ให้สนับสนุนกับคือเก่าบ่ว่าคณะใดก็ตามแต่
เราสิร้องเพลงนำ
บ่จำเป็นต้องว่าสิเป็นใจเกินร้อยค่ะ
เสียงคนอื่นเราก็บ่ร้อง เราสิร้องเฉพาะเสียงแม่เรา
เนาะ อยู่นำกันแบบนี้โดนๆขอบคุณพี่น้องที่ฮักแพงให้กำลังแรงใจ
มันมันปังปังค่ะ วันนี้มาเปิด
โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันสำคัญของพี่บอยศิริชัยค่ะวันคล้ายวันเกิดแล้วก็เป็นวันปิดฤดูกาลในทุกๆปี
เปิดเวที หลังจากที่ห่างหายไปสอง อยู่เฮือนกันจับไม่ลองดูอยู่บ่ เออ
นะคะแต่ก็อยากจะขอให้ทุกท่านก็ เดี๋ยวเราจะมาร่วม
เกิดไปเกินเทิงเลย
Happy Birthday ในช่วงเช้านะคะเตยลานะคะ
แน่นอนบ่ล่ะพี่น้องเรามาผู้เดียวได้อนี่
อีหลีนี่เพราะว่าช่วงนี้มันติดขัดจังหวะจังหวะเพราะว่า อันศิลปินเท่าไหร่จ้ะ
สุดแน่นบ่
ครับแล้วก็มีลูกสาวหน่อยนะครับน้องน้ำมนต์ประวันราชเอาอีลาออกมาพร้อมกับผลงานเพลง
เออ เออ
จ้า
มายาวให้พี่น้องฟังจากเพลง
ให้น้องน้ำให้น้องน้ำมนต์
ได้
เนาะ
รอก่อน
เลย
รอ
ครับ
เออค่ะ
ก่อนเฮา
ยี่สิบเจ็ดกันยายนวันศุกร์นะครับ
มาแล้วฮอดคิวแล้ว
อรดีแบนว่างบ่ดิ
เออ ว่างบ่ว่างกับมาตัวเนาะ
ถึงคิวแล้วครับ
บ่มากับล่องเบิงแล้ว
สงสัย อย่าว่าอยุธยาพุ่นเด้อ
<laughs>
ครับผมการแสดงของเรามีหลากหลายแล้วก็มีศิลปินน้องๆนะครับที่สลับสับเปลี่ยนมารับใส่พี่น้องช่วงนี้นะครับหอดเวลาแล้วหอดเวลาแล้ว
ค่ะ เจ้าสิประกาศผิดอีกว่าผู้ใดขึ้น
แม่นแท้วะดิ
ให้เจ้าเป็นผู้ประกาศ
มาเอา โอ้ยประกาศประกาศแล้วว่าผู้ใดเราก็ไปซ้อมมึงก่อน
<laughs>
โอ้
โอเค
โอ้โอเค
เคยไปซองเมืองก่อนปะนะต่อวะ
เออวันนี้แม่นแท้ๆละ
<laughs>
น้องสาวลา
เดี๋ยวมาซองเอา
น้องสาวลานะคะก็ ห่างหายไปนานเหมือนกันจากหมอลำใจเกินร้อยแต่พี่น้องก็อาจจะเคยเห็นในบทบาทการแสดงของคณะหมอลำต่างๆเช่นเดียวกันแต่ว่าปีนี้ปีที่เก่านะคะสิมาสังกัดอยู่น้ำเฮาคือเก่ากับน้องบีปารวีค่ะ
พี่น้องบอกมือสวดๆครับ
ไปเลย
คิดถึงจนเป็นบ้า กลางคืนนอนภาวะ จนซึมเสือบ่มี ตา แม้แต่เดินแต่ยางก็ยังคิดฮอดเจ้า ยามกินข้าวก็จมหา และถึงอยู่คนละขอบฟ้า แต่ใจอยู่ติดกัน จิตกับกันนอนรักเป็นห่วงหลาย จนวาย วน และคิดฮอดคนโสภา หัวอกสาวชาวนา รักขึ้นฟ้าสลายลม และยานแต่ว่าเป็นของ ยานที่มี ผัวไว้ สิทำให้ รักภาวะ สาวชาวนา โอ้ ย ยังคอย
มันมาจ้า